ตอนนี้นะคะ เราจะมา unbox นะคะ คืออะไรอ่ะ
คือ
มันคืออะไรคะ
ไปครับ
มันคือไฟนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมา unbox ไฟ LED นะคะ
เราจะใช้ไฟจากอะไรอ่ะ
เราจะใช้ไฟจากหลอดนี้นะคะ เดี๋ยวดูกันเลยนะคะ ให้ดูก่อนนะคะ นี่นะคะทุกคน น่าอันนี้จะเป็นไฟนะคะ
ช่วยตีเติมไฟ
ไฟตรงนี้นะคะ อุ้ย สีขาว ในนี้มันมีสีอะไรบ้าง มีสีเขียว
เขียว
แล้วก็เขียวอ่อน แล้วก็เขียวอ่อนหน่อยๆ เหลือง ส้ม แล้วก็ส้มเข้ม แล้วได้สีขาว ไม่มีข้างกล่อง
แต่เราใช้ไฟจากอะไรอ่ะ
เคยยังไงอ่ะ
คืออันนี้จะใช้ไฟกับอะไร
อ๋อ เราต้องเอาไปใส่หลอด
ใส่หลอด
เราต้องเอาไปใส่สวิตช์ด้านบน
อ๋อ
ใช่ เราต้องเอาไปใส่สวิตช์ด้านบนนะคะ เดี๋ยวมันจะมีตรงที่เอาไว้ใส่หลอด แล้วเราก็จะเอาอันนี้ไปใส่เลยนะคะ ลง YouTube ได้ไหม ลง YouTube ได้ยัง
ยังไม่ต้องขึ้นนะคะยังไม่ต้องขึ้นครับยังไม่ต้องขึ้นเดี๋ยว มารีวิวต่อเลย อันนี้ค่ะต้องรีวิวว่าอันนี้มันกี่วัตต์
อ๋อ อันนี้กี่วัตต์คะ เดี๋ยว อันนี้ 35 วัตต์นะคะ ทุกคน นี่นะคะ ดวงแค่นี้นะคะ 35 วัตต์
โอ้ เป็นไปได้ยังไง
เป็นไปได้ยังไงคะทุกคน 35 วัตต์จริงๆ นี่นะคะ
เป็นไปได้ยังไงอะตัวเล็กอันเล็กแค่นี้เอง
ใช่ อันนี้นะคะ วิธีใช้งานนะคะ ติดตั้งเฉพาะภายในอาคารเท่านั้นนะคะอันนี้
มาใช้กับปลั๊กได้ด้วยแต่ต้องไปซื้อที่โฮมมันจริงๆแล้วมันใช้กับปลั๊กได้แต่พี่แต่ต้องไปโฮมโปร
พี่โก้เปิดอะไรใช่ไหมพี่ ดับเลยทีนี้
ใช่ เราต้องไปโฮม
ดับเลย
อันนี้นะคะ คำเตือนนะคะ
อัน นี้นะครับอันนี้มันเป็นกล่องป่านะครับ
ฮะ ลองแล้ว
อันนี้ก็กล่องเปล่า อันนี้มีคำเตือนด้วยนะคะ
ล็อกเลยแต่ว่าถ้าเปิดไอตัวของเขาอ่ะมันวิ่งไอตัวที่เป็นภาษาจีนอ่ะ
คำเตือนคือห้ามใช้กับอุปกรณ์
แต่พอกลับมาเป็น HDMI อ่ะ
หรี่แสงไฟ
จอดำเลย
คืออะไรคะหรี่แสงไฟ
โอ้ 5C
ห้ามใช้ในอุณหภูมิที่สูงกว่า 50 องศา คือยังไงในไมโครเวฟเหรอ
โอ้
มาแล้วพี่มาแล้ว
ในไมโครเวฟเหรอในไมโครเวฟก็ระเบิดแล้ว
เต็มจอแล้ว
ใช่ แล้วก็ห้ามติดตั้งในโคมที่อากาศไม่ถ่ายเทหรือโคมประเภท ปิดมิดชิด นะคะทุกคน
คืออะไรอ่ะ
นั่นน่ะสิ แล้วก็ห้ามดัดแปลงหรือใช้อุปกรณ์ที่ไม่ได้มาตรฐาน ไปดูกล่องของน้องตั้งต่อเลยค่ะ คืออะไรคะ
อันนี้เป็นขวดน้ำนะครับ
ว้าว
ขวดน้ำไม่รีวิวแล้วเออไม่รีวิวแล้วขวดน้ำ
ถ้าอยากซื้อเราต้องไปซื้อจากที่ไหนคะ
โฮมโปร
บอกกล้องหน่อยค่ะ
ถ้าจะเสียกลับไปต้องไปซื้อที่ต้องไปซื้อหัวที่โฮมโปรนะครับ
วันนี้จบการรีวิวยัง
ยัง
ยังไม่จบ
เราต้องรีวิวอย่างอื่น
อะไร อันนี้ของตั้งรีวิวอันนี้ดิ ตั้งรีวิวเลย
อันนี้พี่จำช่วยเลยอยู่
ได้
อันนี้นะครับเป็นซัมซุง J7
โอ้
อันนี้มันออกในปี 2015 เลยนะครับ
2015ไหนนี่มีฟังก์ชันอะไรบ้างเราไปดูกันเลยนะคะ นี่ไหนลองเปิดหน้าจอให้คนผู้ชมดูสิ
อันนี้ครับเป็นหน้าจอของผมนะครับ
แก้มเยอะเหรอไม่นะ
แต่ผมยังไม่ได้ต่อรหัสนะครับพี่จำต่อรหัสให้หน่อยต่อรหัสไฟ
ไม่รู้เหมือนกัน
ต่อรหัสไฟ
พ่อไม่รู้เหมือนกันทำไงดีอะ รหัส Wi-Fi เหรอคะ
ตอนนี้นะคะตอนนี้กำลังต่อ รหัสไฟอยู่นะคะเครื่องมันแบบมันเก่ามากเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวหลอดไฟนี้ไปรีวิวต่อโอเคไหมพี่แต้ม
ได้ค่ะ
เดี๋ยวหลอดไฟนี้ไปรีวิวต่อนะครับ ตอนนี้ยังไม่จบคลิปนะคะคลิปยาวมากเลย
อันนี้รหัสอะไรน่ะ
รหัสไวไฟ
แป๊บนึงพี่แต่งกำลังดูอยู่
ตอนนี้ อันนี้ไม่ต้องรีวิวนะครับอันนี้น้ำนะครับ <laughs> มันจะเป็นไม่เชื่อมันจะค้างไหมอะพี่แต้ม
นี่เชื่อมแล้ว
โอ้เชื่อมแล้วตอนนี้ตอนเน็ตเสร็จแล้วนะครับเรามาดูฟังก์ชันในตั้งค่าก่อนนะครับเพราะว่าตั้งค่าเป็นคนที่ใช้เยอะมากที่สุดในโลกเลยนะครับ
ครับ เปิดให้ดูเลยครับว่ามีอะไรบ้าง
อย่างแรกนะครับก็จะมีสัญญาณ
เอาให้เขาดูด้วย
นี่สัญญาณ นี่คือ ที่สองก็คือ ข้อมูลต่อ ที่สองก็คือแอปนี่แอปเป็น นะครับ ถ้าเรากดเข้าไปมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ให้เรากดเปิดก็ได้นะครับ
บอกเขาด้วยถ้าสมมุติเราไม่อยากใช้แอปอันนี้เรากดออกยังไง ถ้าเข้าไปแล้วอยากกดออกกลับมาหน้าเดิมเราต้องกดตรงไหน
ถ้าเข้าแอปไปแล้วเราไม่อยากใช้เราต้องกดออกตรงปุ่มอันนี้นะครับแต่ถ้าอยากออกแบบ ยังอยู่หน้านี้แล้วต้องกดปุ่มอันนี้แต่ถ้าเรา
จะปัดทิ้งแบบจะปัดแอปทิ้งเรากดยังไงคะ
จะดูแอปเก่าเราต้องใช้อันนี้ถ้าเรา ตอนนี้ แล้วก็เราก็จะมีฟังก์ชันล็อกจอแบบนี้แต่ มีฟังก์ชันซิม แต่อันนี้ยังไม่ แต่ว่าอันนี้ยังไม่ไปใส่ซิมอ่ะ แต่อันนี้ไม่มี แต่อันนี้ซิมอยู่ที่ยายนะครับ
นี่ไปต่อเลยครับ
ยายอยู่คอนโด
ยายอยู่คอนโดนะตอนนี้ใช่ไหม
ใช่ ต่อไปก็คือเรื่องของ Wi-Fi เรื่องของ Wi-Fi ตอนเนี้ยมันรีวิวไม่ค่อยได้ เพราะว่าตอนนี้มันเชื่อมต่อ Wi-Fi อยู่ ตอนเชื่อมต่อ Wi-Fi ของโรงเรียนบัวตาหลวง มันก็มี มันมีเยอะมากเลยของ Wi-Fi <laughs> แล้วก็เรามีไอ้บลูทูธด้วยอันนี้คือเครื่องที่จะอัดอยู่ นี่คือเครื่องอัดที่อัดอยู่นะครับ แล้วถ้าเลื่อนลงมาเราเจอทุกอันเลยทั้ง MacBook Pro MacBook Pro รู้ไหมว่าเรายัด MacBook Pro เข้าไปใน iMac ได้นะ
ใช่เอ้า
ด้วยกัน <laughs> แอปวันนี้วันที่ 16 นะครับ แล้วถ้าวันนี้วันที่ 16 ถ้าเรากด ถ้าเราเลื่อนอย่างนี้ ถ้าเราใช้ มันตอนนี้มันไม่มีซิม Google มันไม่สามารถ เฮ้ย ไม่รู้ ใช้ไม่ได้ ไม่สามารถเชื่อมต่อ ไม่รู้จัก Wi-Fi
Why
ตอนนี้ยังไม่ได้ไปเปิด GPS นะครับ ขอเปิดก่อนนะครับ แล้วพอเปิดเสร็จนะครับ มันก็จะเลื่อนขึ้นมาให้ แล้วก็อันนี้เป็น J7 ปี 2015 นะครับ
เย้
<laughs>
ไหนไหนรีวิวสติกเกอร์ด้วย
นี่คือสติกเกอร์ที่ติดแล้วนะ อันนี้ตั้งแต่ปี 2015 นะครับ ตอนนี้เครื่องเนี้ยมีปัญหาเรื่องปุ่มมันจม
ปุ่มจม
ปุ่ มแบบ แต่ว่าตอนนี้มันจมไม่มากแล้วเพราะว่าเอาไปซ่อม
แล้วถ้าเราจะปิดเครื่องต้องทำยังไงครับ
ถ้าปุ่มจมแบบนี้จะปิดเครื่องเราต้องถอดแบตแต่ถ้าปุ่มไม่จมอ่ะเราไม่ต้องถอด ถ้าปุ่มจมเราสามารถกดตรงนี้ได้เลย
แล้วแอปเพิ่มเสียงลดเสียงอยู่ตรงไหนบอกเขาด้วย
ถ้าเพิ่มเสียงลดเสียงอะไรอยู่ตรงนี้ครับ ไอเพิ่มเสียง
อย่า
ไอเพิ่ม ไอลดเสียงนะครับ
ใช่นะคะทุกคน
แล้วก็พอเราแต่อันนี้เราเร่งสุด แต่อันนี้ค่ะ แต่ไอเร่งสุดไว้ก่อน เพราะเดี๋ยวจะไม่จบวิดีโอเรื่องแต่ว่าตั้งรีวิวเรื่อง YouTube ไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะมันไม่มีเหรอ
เพราะว่าเรื่อง YouTube มันมีแต่ว่ามันไม่รองรับแล้ว
ทำไมล่ะ
มันเก่ามาก เนี่ยมันไม่รองรับ นี่มันกำลังโหลดอยู่ เนี่ยเห็นไหมไม่
พบปัญหาลงชื่อเข้าใช้
แต่ก็
มันใช้ได้แต่มันไม่มีเน็ตเฉย
ไม่ใช่ มันมีเน็ต
ๆไม่เน็ตใช้ไม่ได้นะ
ใช่พี่แต่ไม่รู้รหัสหรอก
อืม
เพราะมันเป็นรหัส ไอ้รู้ไหมว่าอันเนี้ย อันนี้เจ้าของใหม่ค่ะครูตั้งรู้ไหมว่าเจ้าของเก่าคือใครไหม
คือใคร
ยาย
ยายเหรอ
ยายอ่ะเคยใช้เครื่องนี้แล้วยายก็มาตั้งพอตั้งไปซื้อ J7 มือสองนะ ก็เอาเครื่องนี้ให้ยาย
โอเค
7สำหรับเครื่องนี้นะครับ เราสามารถถอดแบตได้ เราต้องมันแกะแบตง่ายเลย เราต้องแงะตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะเจอแบบนี้นะครับอันมีใส่ซิม1กับซิม2นะครับ
หลับ
แล้วมันจะไม่เหมือนโนเกียนะครับ เพราะว่า อันเนี้ยอันมีปุ่มเปิดปิดอยู่ <coughs> แล้วก็เครื่องเนี้ยมันจะมีลำโพงอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็น J7 พามันจะไม่มี มันจะขาดไปอย่างนี้ แต่ถ้ามันไม่ใช่ แต่ถ้าเครื่องนี้นะครับ มันถูกโจรขโมยแล้วโจรบิน
รีวิวแป๊บนึงเดี๋ยวผู้กันตะคีแป๊บนึง พูดต่อ
แล้วก็เครื่องนี้เนี่ยเป็นซัมซุงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะให้เดี๋ยวมันมีเรื่อง ความสำคัญมันอะมีข้อมูล ซึ่งเป็นข้อมูลของยาย แล้วก็พอไม่ใช่ทุกรุ่นนะ แล้วก็ไม่ใช่ทุกรุ่นอะ แล้วก็ รีวิวจบนะครับสำหรับ J7 แต่ว่ายังไม่จบคลิปนะครับ เดี๋ยวเอาของก่อน หัวชาร์จสองอันนี้นะครับ สามารถปล่อย PD กับวนได้เยอะมากเลยสิครับ โอ้ เย้ ไม่เย้ อันนี้นะครับเป็นพัดลมส่วนที่แต่มาเข้าห้องน้ำอยู่ อันนี้เป็นพัดลมจะเปิดเลยนะเดี๋ยวเราเปิดพัดลมลมเย็นมากเลยอะยี่ห้อดีวาย แล้วก็ตอนนี้นะครับเรา มีไฟตัวนี้ด้วย ไอ้คือไฟตัวเล็กนะ35โอ้พระเจ้าตัวเล็กแค่นี้มันปล่อยไฟได้35 วัตต์เลยเย็น ตอนนี้นะครับ เราใช้ตอนนี้ เรา ขอดูแบตเลยนะ แบตโทรศัพท์ที่ถ่ายคลิปอยู่ เดี๋ยวไปดูก่อน